ทุ่มเต็มที่ส่อง MV ลิซ่า Blackpink ปิดถนนเยาวราชถ่ายทำ นอกจากนี้ศิลปินระดับโลกก็เคยถ่ายแถวเยาวราชมาแล้ว ประกาศคัมแบ็กอย่างเป็นทางการสำหรับลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ซึ่งหลังจากที่ได้มีการปล่อยทีเซอร์ MV ใหม่เพลง Rockstar เรียกได้ว่าโปรดักชั่นสุดอลังการ ซึ่งเมื่อตามแกะรอย จะพบว่าสถานที่ต่างๆ ที่โผล่อยู่ในวิดีโอทีเซอร์ครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่สุดไอคอนิกในประเทศไทยทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนเยาวราชไชน่าทาวน์ซึ่งใน MV Rockstar เผยให้เห็นฉากหนึ่งที่ลิซ่ายืนอยู่บริเวณทางม้าลาย ด้านหลังเต็มไปด้วยป้ายของภัตตาคารร้านอาหารบริเวณถนนเยาวราช ซึ่งจุดนี้คาดว่าจะเป็นทางม้าลาย บริเวณใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นห้างนิวเวิลด์บางลำพู ฉากหนึ่งใน MV ลิซ่าได้ยืนอยู่บนบันไดเลื่อน คาดว่าจะเป็นบันไดเลื่อนของห้างเก่านิวเวิลด์ในย่านบางลำพู ซึ่งห้างนี้เป็นห้างเก่าแก่ ตั้งอยู่ใจกลาง ย่านบางลำพู และโด่งดังมากเมื่อราว 30 ปีก่อน จนกระทั่งเกิดเหตุพังถล่มลงมา ขณะที่ต่อเติมอาคาร และถูกสั่งปิดถาวร ถูกทิ้งร้าง โดยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง ในฐานะวังมัจฉา หลังจากมีคนนำปลาคราฟไปปล่อยไว้ใต้ตึกที่เป็นแอ่งน้ำขัง แต่มีผู้ร้องเรียนถึงความปลอดภัย จนทำให้มีการจับปลาไปปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ กระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา ห้างแห่งนี้ก็พลิกโฉมอีกครั้ง กลายเป็นที่จัดแสดงงานศิลปะ และล่าสุดเขตพระนคร เตรียมพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ใครหลายคนคาดว่าหลังจาก MV ลิซ่าปล่อยออกมา ห้างนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพที่ใครหลายคนอยากจะมาตามรอยแน่นอน และนอกจากนี้ในโซเชียลยังได้มีการพูดว่าเมื่อลิซ่า Blackpink ถ่ายทำ MV ที่ไทย และเลือกเยาวราชเป็นโลเคชั่น เหตุใดจึงไม่มีภาพหลุดออกมา ทุกคนเก็บข่าวกันเงียบมากๆ ทั้งนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งอ้างว่า ตนเองนั้นเห็นกองถ่าย ซึ่งจะมาในเวลาดึกตี 2ถ่ายจนถึงเวลาเช้า ใช้เวลาถ่ายประมาณ 3 วัน โดยตนเองนั้นได้ขึ้นไปชมอยู่บริเวณดาดฟ้า ถ่ายรูปเอาไว้แต่ไม่โพสต์ ขณะที่บางรายบอกว่า ตอนนี้เยาวราชค่อนข้างเงียบเหงา การที่ลิซ่ามาถ่ายทำนั้น เชื่อว่าจะมีแฟนคลับจากทั่วโลกมาตามรอย งานนี้พ่อค้าแม่ค้าเตรียมยิ้มได้เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีศิลปินชื่อดังอีกมากมาย เคยมาถ่ายทำที่ประเทศไทย จะมีใครบ้างเรามาชมกันเลย เริ่มกันที่ซูก้า BTS กับผลงานเดี่ยวในนามอากาศดี และทีมเกาหลีก็ได้มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่แฮกึมในประเทศไทย ที่เวิ้งนาครเกษมสถาน อดีตย่านการค้าไทยเก่าแก่ บนถนนเจริญกรุงใกล้เยาวราช พร้อมด้วยทีมงานคนไทย ที่อยู่ในเครดิตมิวสิกวิดีโออีก 60 กว่าชีวิต ใช้เวลา 2 วันในการถ่ายทำแม้ว่าฉากและสถานที่ทั้งหลายจะตกแต่งให้ออกมาอย่างประเทศในฮ่องกง แต่สิ่งที่ซูก้าตั้งใจใส่ไว้ในมิวสิกวิดีโอก็คือรถตุกๆและแผงขายน้ำส้มและผลไม้โปรดที่ใน MV ซูก้าถือถุงส้มวิ่งไปวิ่งมาอีกด้วย aespa เกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย SM Entertainment ที่ปล่อยเพลงฮิตติดชาร์ตอย่าง Spicy ของมินิอัลบั้มชุดที่ 3 My World โดยเพลง Spicy ทำให้ชาวไม้ปลื้มใจกันสุดๆ เพราะในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะมีสถานที่ชื่อดังต่างๆ มากมายทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเยาวราช ตลาดชื่อดังในกรุงเทพมหานคร ที่ถูกนำมาอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยเช่นกัน โดยหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญที่หลายคนจำได้ตั้งแต่รับชมมิวสิกวิดีโอครั้งแรก นั่นก็คือสกายวอล์กแยกสาทรนราธิวาสในย่านช่องนนทรีนอกจากนี้เป็นบริเวณ All Season Place ถนนวิทยุเขตปทุมวัน กรุงเทพ สนามกีฬาในป๊อปปูล่า คอนโดเมืองทองธานี และจังหวัดนนทบุรี ทอยซีวันกับเพลง Got Me Started ที่เดินทางมาถ่ายที่เมืองไทย ภายในตัว MV เราจะได้เห็นสถานที่สำคัญต่างๆ ทั่วกรุงเทพ ทั้งถนนตึกต่างๆ ในช่วงเวลากลางคืน อย่างเช่น สะพานช่องนนทรีที่ซีวานได้เต้นอยู่บริเวณสะพาน ถนนเยาวราชในช่วงเวลากลางคืน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่โผล่เข้ามาใน MV แต่จุดเด่นที่ทำให้เห็นชัดเจน ว่าที่นี่คือป้ายหูฉลาม และคนขายปลาทอง ดาดฟ้าบนตึกย่านสาทรเป็นอีกหนึ่งโลเคชั่นที่เราเห็นบ่อยๆ ภายใน MV ซึ่งในช่วงท้ายของเพลง เราจะได้เห็นซีนที่มีนักเต้นเต้นอยู่บนดาดฟ้ากับซีวาน อีกทั้งตัวนักเต้นเองยังได้ใส่กางเกงมวยไทยประกอบอยู่ใน MV อีกด้วย แต่ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะเจ้าตัวยังได้ดึงเอานักร้องไทยเสียงดีอย่างพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรมาร่วมแสดงใน MV นี้ด้วย เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าแฟนคลับพีพีเป็นอย่างมาก โอวันเดอร์วงดนตรีดูโอของคู่รักแอนโทนีเวสและโจเซฟีนเวนเดอร์กูชโดยทั้งคู่เคยมาเปิดการแสดงที่ประเทศไทยแล้วหลายครั้ง โดยครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม ทั้งคู่ยังได้มีโอกาสชื่นชม ความสวยงามของเยาวราชในยามค่ำคืน แบบที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน จึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจถ่ายทำ MV ประกอบเพลง เพื่อเก็บไว้ในความทรงจำ นั่งรถตุ๊กตุ๊กคันจิ๋วโดยเริ่มต้นจากถนนเจริญกรุง 31 สู่วงเวียนโอเดียน พร้อมซึมซับบรรยากาศ และชมวิวแสงสีในยามค่ำคืนแบบเรียวๆ ระหว่างทางไปด้วย นอกจากนี้ใน MV ทั้งคู่ยังใช้สัญลักษณ์แบบไทย ด้วยการยกมือไหว้เพื่อทักทายคนขับรถตุ๊กๆ อย่างน่ารักอีกด้วย